เห็ดเผิ่งขาลายอีกสองดอกจ้ะ ที่แรกเห็นว่ามันดอกเดียวพี่น้อง
อ้าว สวัสดียามเช้าๆ ครับ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันเช้าวันที่เท่าใดยายเกดมื้อนี้
เช้าวันที่ 4 ตุลา ปี พ.ศ. 2566 จ้ะ
ยายเกดก็สิเดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง ส่วนคนส่องป่ายังไปบ่ทันได้อยู่พี่น้อง ยังเจ็บอยู่ ยังบวมอยู่ กะพุ้นละพี่น้อง ดีพุ้นละ ค่อยสิได้พ้อกัน ช่วงนี้ก็พ้อกับยายเกดไปก่อนพี่น้อง ยายเกดเปิดคลิปอยู่บ้านมื้อนี้
เปิดคลิปอยู่บ้าน <laughs> เปิดผู้เดียวเป็นไงลูกพี่น้อง
มันวังเวง
มันวังเวง
ก็ไปลุ้นไปรอนำยายเกดเด้อพี่น้อง ไปเป็นหมู่ยายเกดนำ ส่วนผมก็ยังสิไปบ่ทันได้ดอกพี่น้อง ยังเจ็บแฮงอยู่
ขายังบวม
ยังบวมอยู่ ไปลุ้นความหมานกับยายเกดพี่น้อง
จ้า มื้อนี้ก็เอฟซีก็ไปเป็นหมู่ยายเกดอีกนี่เด้อจ้า
อ่ะ ไป
ไปจ้า
ยายเกดไปแล้วพี่น้อง ไปลุ้นความหมานนำยายเกดเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ยายเกดกันมาฮอดไม้เห็ดกอเด้อจ้า มาตามเบิ่งเห็ดกอว่าลุ้นนำยายเกดว่าสิได้สิหมานบ่จ้า ฮ่มนี่ เข้ามาไม้เห็ดกอกำลังเห็นสองจุ่มจ้า โอ้ย ช็อตแรกแหกหมานเป็นเห็ดกอจ้า สองดอก ตามเห็ดกอก่อนก็สิไปนำเบิ่งเห็ดเผิ่งเนาะ เอาพุ่นอีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดกอเด้อจ้า เห็นแตะเหลี่ยมเพิ่นจ้ะ เอาเห็ดหน้าแลจุ่มหนึ่งจ้า พ้อเห็ดปวกก็เก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเฒ่าเบิด เอาเห็ดหลังแหล่จ้ะ นี่ตัวนี้บานนะ เห็ดหลังซ้ำดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เอาเห็ดเผิ่งขาลายเด้อจ้า เอาเห็ดหลังซ้ำจ้ะ โอ้ย ยังกินกาเพิ่น นี่ก็จุ่มหนึ่งจ้ะ เนี่ยแม่นอีกจุ่มหนึ่งเด้อ เอาเห็ดเผิ่งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ อ๋อได้เทละดอกเด้อจ้ะ น้ำเผิงขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ เผิงขาลายเผิงเลือดเด้อจ้ะนี่ จูมหนึ่ง พี่น้องพุ่น อีกจูมหนึ่งจ้ะ เอาอีกจูมหนึ่งจ้า เอาค่อยเล่มไปพอได้แกงเนาะจ้ะ เอาอีกจูมหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิงขาลายเด้อจ้ะนี่ โอ้ยงอกเงกแต่น้อมือเอ้ยคือสั่นเลย เอาจ้ะนี่จุ่มหนึ่ง โอ้ย เห็ด โอ้ยคนค่ะ ดีดีแห้ง เห็ดเผิงขาลายจ้า จะได้เต็มตายายเกตไงปะเนาะทำไมมีแต่จุ่มหน่อยๆแท้ นี่ผลกระจุ่มหนึ่ง เผิงขาลายเด้อจ้า เอาเผิงขาลายอีกจุ่มหนึ่งจ้า จะจุ่มปุปูอีปีเลยมัน เอาผลจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ยแต่ไม่มีแต่จุ่มหน่อยๆแต่เนาะ พอได้แกงเทียงกับไข่อยู่เนาะจ้ะ เอาจ้ะ เผิงขาลายอีกแล้วพี่น้องดอนนี้มีแต่เห็ดเผิงขาลายเด้อจ้ะ เห็ดเผิงขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ยกี่หน่อยเพิ่นพี่น้อง นะคุณพี่น้องจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิงขาลายเด้อจ้ะ เห็ดเผิงขาลายจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ยขาเป็นขาอีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิงขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยมันหลีให้เกิดดีครับแต่พี่น้อง เห็ดเผิงขาลายอีกดอกหนึ่งเด้อจ้า ไปเบิ่งผลพี่น้องมันจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย มีแต่จุ่มหน่อยๆยามใดเนาะจุ่มหนึ่งจ้ะ เอาไปพี่น้องอีกจุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งเด้อจ้ะโอ้ย งามเลยเนาะสิเต็มตาข่อยก็สิมีแต่จุ่มแล้วนี่เอาจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็นแต่หัวเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย นะเห็ดเผิงขมิ้นเด้อจ้ะ สองดอกเด้อ แพ็คคู่พี่น้อง เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ มาผู้เดียวซ้ำที่ได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำที่ตั้งกล้องซ้ำที่ถ่ายคลิป เอา แกงน้ำหมากเด้อจ้ะ เฮ็ดหยังก็เอาเบิดละมื้อนี้พี่น้อง นะ คนแนมไปเห็นอีก บานกำลังงะเด้อจ้ะน่ะ เนาะ สิมานแต่เห็ดเผิ่งขาลายเด้อจ้ะ แล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้ะ ที่เข้ามาเป็นหมู่ยายเกตุเด้อจ้า คอมเมนต์ให้กำลังใจยายเกตุมาตลอดจ้า เอาเบิ่งแหน่พี่น้อง อิหยังกัดขาเพิ่นเด้อจ้ะ อุ้ย แยกออกจากกันเลย เอา เดินเดี่ยวมานี่สามมื้อแล้วเด้อพี่น้อง ฟ้าวเซาฟ้าวอันนี้เด้อ พ่อใหญ่เหลี่ยมเอ้ย เพิ่นมาผู้เดียวแต่มันเงียบมันเหงา กะไคแน่ยังได้เอฟซีพี่น้องเดินทางนำยายเกตุทุกมื้อทุกมื้อ ก็ขอบคุณนะจ้า เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยเด้อจ้ะนี่ ดอกแรกของมื้อ เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งเด้อจ้ะนี่ เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ มันจะเหลี่ยมเพิ่น เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยเด้อจ้ะนี่ โอ้ย เอา เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยดอกหนึ่งจ้ะ นะ เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะนะ แดงน้ำหมากดอกหนึ่ง โอ้ย เพิ่นเห็ดเผิ่งขาลายเด้อพี่น้อง ทางนั้นเห็ดเผิ่งขาลาย พี่ ฟังมาทางเหง้าไม้ทางพี้เป็นเห็ดรังซ้ำจ้ะ เข้าไปเบิ่งนำกันจ้ะ เอา เห็ดเผิ่งขาลายเด้อพี่น้อง กำลังบานเลย เอา เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้ะ ปาดพี่น้อง มาดอกใหญ่คักแท้พุ่น บานเห็ดพะเวอร์อยู่พุ่น โอ้ย บ่ได้มานี่จักมื้อเนาะ มาบานลักบานจากกัน ไม้นี่ได้บ่ เห็นบานหนึ่ง เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่น มีบานเดียว นี่เจ้าของเพิ่นแทะอยู่เบิดคืนเมื่อคืน โอ้ย เอา นี่เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย มาดำดีแท้เนาะ เอา เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เจ้าของเพิ่นเฝ้า โอ้ โอ้ พี่น้องแนมไปว่าเห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้า เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย มดก็มีจ้ะ โอ้ย ยังแทะเพิ่น ข้างกันก็อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เผิ้งขาลาย อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ตัวนี้เห็ดหน้าขาวก็เจ็บคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ย แนมไปเห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้ะ ที่มาเห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดดอกรวมเด้อ เผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้า เอามาจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้ะดอกหนึ่ง โอ้ย เอา กล้องข่อยมันเริ่มม่วงจังใดเนาะ อุ้ย สองดอกพี่น้อง เห็นว่ามันดอกเผิ้งขาลายอีกสองดอกจ้ะ ที่แรกเห็นว่ามันดอกเดียวพี่น้อง เอาพี่น้อง เห็นแต่เหลื่อมเป็นแดงๆ เลยจ้ะ ว่ามันเห็ดกอละจ้ะ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เห็นแต่เหลี่ยมเพิ่น เอาจุ่มหนึ่งจ้ะ เอา อันเห็ดขาวดินดอกหนึ่งแล้วจ้ะ อุ้ย ขนาดเก็บเบิดทุกเห็ดยังสิบ่เต็มตาเด้อพี่น้อง เอา คนเห็ดกอจุ่มหนึ่งจ้ะ เกิดใหม่เด้อ นี่ เกิดไปเรื่อยๆ ดอกเพิ่น ได้ดอกใหญ่ๆ นะ ก็สิเต็มตา จุ่มแนวนี้บ่เต็มตาง่ายดอกนี่มื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเด้อพี่น้อง บรรยากาศน่ะ มีแต่ฝนย่อยแฮงมื้อนี้ จั่งใดก็ให้ยายเกดเมือบ้านก่อนเด้อ จั่งค่อยตก จะตกห้ำกันเลยเด้อ เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้านี่ อ้าว เก็บเบิดทุกเห็ดคือเก่าละจ้ะ เข้าป่าพอได้พ้อพี่พ้อน้องนะจ๊ะ ช่วงเห็ดเริ่มวายค่ะ เอา เห็ดเผิ้งขาวหรือเห็ดเผิ้งไข่จ้ะ ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง เอา เห็ดเผิ้งไข่เด้อพี่น้องนี่ เผิ้งไข่ของเผิ้งขาวจ้ะ เอา เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งจ้า เก็บเบิดทุกเห็ดเลยยายเกดมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เพิ่นอยู่แฝดบานพะเวอเลย เพิ่นสองบานจ้ะ นะ คันได้รุ่นนี้ก็สิเต็มตาเร็วอยู่ปะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย แพ็คคู่เลยเด้อจ้ะ บานหังยังแกงได้อยู่จ้ะ เห็ดจุ่มเห็ดรังส่ำเด้อจ้ะ เพิ่นจุ่มเห็ดเผิ้งขาลายเด้อพี่น้อง โอ้ย เห็ดตุปูอยู่ ปูน เห็ดเผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ ขาเป็นขาอีกแล้ว เห็ดตุปูอยู่พี่น้อง ตัวนี้เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะ โอ้ย มาขาอวบขาใหญ่ดิ โอ้ นะครับ เห็ดเผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย นี่เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ เห็ดตุปุอยู่พี่น้อง พ้อกันยามบานเด้อพี่น้อง เห็ดละโงกบานดอกหนึ่งจ้ะ เอา บานก็เอาพอได้ไปแกงใส่หมู่ เอ้า บ่ขึ้นซื่อๆ เด้อจ้ะ ย่อยมาแล้วฝนนี่ บอกว่าอย่าเพิ่มตก ให้ยายเกดกลับบ้านก่อนกะ ตกห้ำจนได้จ้ะ กำลังอะ ปอแปะปอแปะมา โอ้ย เบิ่งนี่จ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้า ใช่ละมีดข่อย โอ้ย งามหมดตัวล่ะ อ๋อ นี่จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ มาเห็ดอุปุอยู่แท้ ช่วงนี้ก็คนส่องป่าเจ็บขามานำยายเกดบ่ได้เนาะจ้ะ ก็ขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายเกดตลอดจ้ะ ช่วงคนส่องป่าบ่ได้เดินทางนำ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า มึงแน่พี่น้อง แต่มางามแต่ จุ่มเห็ดกุมึกอยู่พุ่น โอ้ย พุ่น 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 เห็ดเผิ้งขาลายสองจุ่มเด้อพี่น้อง โอ้ แปะคู่เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่ง ช่วงนี้คือสิได้พ้อกับยายเกดไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าคนส่องป่ากะหมอกะว่ากระดูกร้าว ก็ได้ไปเข้าเฝือกจ้ะ สิหยุดเป็นอาทิตย์พุ่นละจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ตัวนี้แม่นเห็ดเผิ้งเขาคำน้อย โอ้ย จะมีหยังมาแถคักแถแน่แท้ เอาแกงได้อยู่จ้า เอาพี่น้อง มันสองจุ่ม เห็ดตุปุอยู่เด้อจ้านะ พี่น้องมาใกล้ๆ เบิ่ง โอ้ย สองจุ่มนี่ บักงาม สองจุ่มจ้ะอยู่นี่ เกิดบ่หลายปานใดเด้อในนี่ ได้แต่ละจุ่มสองจุ่มพี่น้อง เอาเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยดอกหนึ่งเด้อจ้า บานหังยังแกงได้อยู่เนาะจ้า พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาควรได้ ยายเกตุก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านเด้อจ้ะ กลับไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานนำคนส่องป่าอยู่เฮือนพุ่นเลยจ้ะค่ะ ไปเบิ่งอาการเพิ่นนำเพิ่นมาแต่หาหมอหมอเฮ็ดจังใดให้แน่เนาะจ้ะ ก็จังค่อยไปเบิ่งผลงานของยายเกตุอยู่บ้านเด้อจ้ะนำคนส่องป่า
อ้าว
เอามาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องมาสรุปคลิปนำคนส่องป่าจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการของเพิ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งนำละจ้ะแต่ว่ายอดได้ยอดหมานของยายเกตุก็ เต็มตาอยู่จ้ะ
มานเติมเนาะ
แม่นมีแต่เฮ็ดเผิงขาลายหลายจ้ะเฮ็ดกอได้บ่จักกี่ดอกเด้อจ้ะมื้อนี้
อ้าวยายเกตุมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้เบิ่งเห็ดเพิ่นพุ่น ได้เห็ดผึ่งรวมหลายตัวละ
แม่นจ้ะ
กับยังพอได้อยู่เนาะเห็ดเนาะ
ได้อยู่ก็เอาจนเหงาแล้วล่ะ
ช่วงนี้คนส่องป่าไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ผลการเอ็กซเรย์ปรากฏว่ากระดูกร้าวพี่น้องร้าวสองหม่อง คุณหมอเพิ่นก็เข้าเฝือกให้ คาดว่าสิเป็นเดือนพุ่นละพี่น้องกว่าสิหายเป็นปกติกว่าสิย่างป่าได้ช่วงนี้ก็พ้อกับยายเกตุไปก่อน ยอดได้ยอดมันยายเกตุก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ก็สิพ้อกับยายเกตุเดินเดี่ยวอยู่เป็นเดือนพุ่นเด้อพี่น้อง
เมื่อยก็สิเศร้าแล้ว
<laughs> ช่วงไหนบ่ไหวก็พักเนาะ
มันได้นั่งแล้วก็ลุกมันขามันปวดนะ
ก็ว่าบ่เป็นละพี่น้องยามมันบ่อยู่ดีมีแฮง ซาใจก็บ่อยากเป็นหยังพุ่นล่ะเกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าบางเทื่อมันก็ เว้าบ่ได้ล่ะพี่น้องชีวิตการไปการมาเฮาไปบ่หยุดไปบ่เซาบางเทื่อมันก็ มีโอกาส เกิดได้คือกันล่ะพี่น้องได้เข้าเฝือกเด้อพี่น้อง
เปลือกอย่างดีเลย
กลายเป็นคนพิการอยู่เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ ผลการเอ็กซเรย์ปรากฏว่ามีรอยร้าวของกระดูกในช่วงนิ้วก้อยพี่น้องนิ้วก้อยกับนิ้วกลางมีรอยร้าว หมอเพิ่นก็เลยเข้าเฝือกพี่น้องสำหรับคลิปยายเกตุเดินเดี่ยวมื้อนี้ก็คือสิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องยอดเฮ็ดเพิ่นได้ก็ เข้าท่าของเพิ่นอยู่พุ่น ผึ่งขาลายนี่ตอนเก็บงามๆพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเวลาโดนสัมผัสแล้วเพิ่นสิออกเปลี่ยนสี
ต่ำ
เพิ่นสิออกสีเปลี่ยนออกซ้ำๆคล้ำๆไปพี่น้องแต่ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องแกงหวานดีคือกัน
ไปลวกน้ำยังต่ำแห้ง
สำหรับอาการคนส่องป่าก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องได้เข้าเฝือกขออนุญาตบาดคำ เดือนหนึงอยู่ดอกพี่น้องคาดว่า ค่อยสิได้ย่างป่าเข้าป่าหาเก็บเห็ดให้พี่น้องรับชม ช่วงนี้ก็พ้อกับยายเกตุไปก่อนส่ำนี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ